หันธรรมยังเจริญกายคตาสติกัมมัฏฐานังกโรมาเส
อายังโคเมกายโย กายของเรานี่แหละ โอตังปาทตา เบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา อาโทเกสมะกา เบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป ตาจะปริยันโต มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ ปุโรนาปการาสาสุจิโน เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆอาติมาสมิงกายเย มีอยู่ในกายนี้เกสา คนทั้งหลาย โลมา คนทั้งหลายนาคา เล็บทั้งหลายทันตา ฟันทั้งหลาย ตาโจ นังมังสังเนื้อ นามารูเอ็นทั้งหลายอาทิกระดูกทั้งหลายอาทิมิจังเยื่อในกระดูกวากังม้ามหาทยังหัวใจ ยะกะนังตับกิโลมะกังพังผืดปีหกังไต ปาภาสังปอดอันตังไส้ใหญ่ อันตะคุณังสายละไส้ อุทริยังอาหารนอนท้องกาลิสัง อาหารเก่าปิตังน้ำดีเสมหังน้ำเสลดปุโพ น้ำเหลืองโลหิตังน้ำเลือดเสโต น้ำเหงื่อเมโท น้ำมันข้นอาสุน้ำตา วาสา น้ำมันเหลวเคโล น้ำลายสิงคานิกาน้ำมูลาสิกา น้ำไขข้อมุตังน้ำมูดมาตะเกมาตะรุงคัง เยื่อมันสมองในกะโหลกศีรษะ เอวมยังเมกายโย กายของเรานี่แล อุทังปาทัสลา เบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา อาโทเกสมัจจกาเบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป ตาจะปริยันโต มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบปุโรนานะปการสาสุจิโน เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆอย่างนี้